ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sonosuka001 กับเกม Maple Rush กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับตะเกียงของผมก็เลเวล 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ผมดองตะเกียงไว้ทั้งหมด 14,000 ตะเกียงนะครับ โดยประมาณ ตอนนี้ก็คือผมจะหาของ ตอนนี้ของผมเป็นอมตะกันหมดแล้วนะ ก็คือ 0.8 0.08% ต่อไปเราจะหาของก้าวข้ามดูนะครับ 0.015% ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไหมเนาะ ตอนนี้ก็ผมมีอยู่ 20,000 เลยผมมีอยู่ 14,000 นะ
Okay.
เราจะเอา ขั้นนี่เลย ก้าวข้ามหรือสูงกว่าไปเลยเนาะ เอา สูงสุดที่ได้แล้วกัน 8 ชิ้น เพราะว่าตอนนี้ผมง่วงแล้ว ผมจะกดแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ไปนอนนะทุกดูเวลาดิเนี่ย อันนี้ก็ UTC บวก8นะ จะตี 4ก็หมายความว่าเวลาไทยก็คือจะตี 3แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผม กดแล้วผมไปนอนเลย แล้วตื่นมาค่อยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไป เริ่ม
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me.
One eternity later.
เฮ้ย โอ้โห ได้แล้ว1อัน เราได้ อะไรเนี่ย ของก้าวข้ามชุดเกราะ เทพแห่งการสร้างโลกนะครับ มีออฟ โจมตี critical skill ด้วยนะ ใส่เลย
Okay.
เราได้จาก14,000หายไปครึ่งหนึ่งพอดีเนาะ โอเค เดี๋ยวผมนอนต่อก่อน แม่งยังง่วงอยู่เลย ตอนนี้ 6:30 เอง แมวเดินผ่านตัวพอดีนะ โอ้ ได้ของพอดี อะไรเนี่ย ของก้าวข้าม มงกุฎแสงศักดิ์สิทธิ์ เป็นอะไร หมวกเหรอ โอ้ critical skill พอดีด้วย ใส่เลย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อะ เหลือ 2,000 ก็ถือว่าตอนเนี้ยได้ ประมาณตาม rate แต่ว่า ไม่ดี ตอนนี้เราใช้ไป 12,000 ใช่ปะได้มา2ชิ้น ประมาณตาม rate แหละ ตาม rate เป๊ะๆเลย โอเค เรามาลุ้นกันว่า 2,000 ที่เหลือเนี่ย จะได้เกิน rate ไหมนะครับ
Later.
โอ้ อันที่3แล้ว อันนี้อะไรของก้าวข้าม ถุงมือตำนานสีทอง เป็นออฟสตันกับหลบหลีกนะ โอเค เราได้มา3อันนะสวมใส่ วันนั้นพอยขึ้นมาเป็นแสน ก็ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก200นะก็คือผ่านไป 14,000 แล้วนั่นแหละนะ ประมาณ 14,000 ผมไม่นอนแล้วแล้วกันรอให้มันหมดก่อนแล้วก็นอนทีเดียว ตอนนี้คือเราได้เกิน rate ไปแล้วนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หมดแล้วนะ ได้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก็คือมี ส่วนหมวกเลเวล100 นี่ มงกุฎแสงศักดิ์สิทธิ์เลเวล100นะครับ เป็น Critical Skill ด้วย ก็คืออันนี้ผมอยากได้พอดีนะ Off Critical Skill เนี่ย อันที่2คือเลเวล98 ชุดเกราะเทพแห่ง การสรรสร้างโลก การสร้างโลกเฉยๆนะเป็นมี option Critical Skill เหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็น ถุงมือตำนานสีทองนะครับ อันนี้เป็นออฟสตันกับหลบหลีกนะ ก็ได้หมดแหละ ก็ขอแค่มันเป็นขั้นเนี้ย เรา จาก rate 10,000 ได้ 10,000 จะออก 1.5 ชิ้นนะครับ 14,000 ออก 3 ชิ้นก็ถือว่า ไม่เกลือนะครับ ถือว่าโอเคเลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าได้มาเปิดกาชาอย่างอื่นต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ